พระคาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ มีพุทธานุภาพด้านแคล้วคลาดคุ้มครองป้องกันภัย โดยการสวดให้ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ การสวดคาถานี้เป็นประจำจะช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจทั้งหลาย ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน รอดพ้นจากภยันตรายทั้งปวง เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิพุทธชาระปริตเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิธัมมชาระปริตเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาระปริตเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิสังฆชาระปริตเขเต รักขันตุสุรักขันตุ